ส่วนอีกหนึ่งประเด็นนะคะ เรื่องของการศึกษาค่ะ ตอนนี้ภาครัฐเดินหน้าอย่างเต็มที่นะคะ ที่จะปรับปรุงการศึกษา มีการปรับลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ไปแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เตรียมจะตั้งกลุ่มวิชาการขึ้นมานะคะ มาดูแนวทางการปรับหลักสูตร แต่ว่าหลายส่วนตอนนี้ยังคงน่ากังวลโดยเฉพาะโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ ที่หลายพื้นที่บางส่วนคืออาจจะไม่มีผอ
ค่ะ
ครับ
หรือว่ามีแต่ก็มีปัญหานักเรียนน้อยมีเรื่องของงบประมาณที่ไม่เพียงพอบ้าง อย่างล่าสุดทางสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษานะคะ หรือว่าสมศ เขาลงพื้นที่ไปสำรวจ ดูเฉพาะโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ ในต่างจังหวัดเนี่ยค่อนข้างน่ากังวล ศาสตราจารย์ดรชานรงค์พรรุ่งโรจน์ผอของสมศนะคะบอกว่าปัจจุบันโรงเรียนขนาดเล็กอีกมากกว่า เก้าพัน แห่งที่ไม่ผ่านการประเมินของสมศ จากโรงเรียนทั้งหมด สองหมื่นสี่พันแปดร้อยห้า โรงเรียน ปัญหาส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่างบประมาณน้อยค่ะ พอได้รับเงินมานะคะ จากทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพท.อาจจะได้มาก็จริง แต่ไม่พอ บางพื้นที่ลงไปดูโรงเรียนไม่มีผู้บริหาร
ค่ะ
บางจังหวัดมีครูแต่ไม่มีนักเรียน บางที่ก็มีผู้บริหารเยอะเกินไปมากกว่าหนึ่งคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของการบริหารการจัดการงานก็มีการยกตัวอย่างมานะคะ โรงเรียนในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีโรงเรียนแต่ไม่มีผู้บริหารมีมากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โรงเรียนด้วยกัน
ค่ะคงจะได้เห็นการจัดระเบียบเรื่องของการศึกษากันแบบจริงจังนะคะเพราะว่าถึงนาทีนี้ยังคงถามถึงเรื่องของประสิทธิภาพในการศึกษานะคะทุกครั้งที่มีผลสำรวจออกมาเรื่องการศึกษาแล้วอันดับการศึกษาของไทยร่วงหล่นลงมาก็เป็นคำถามกลับไปนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อไหร่การศึกษาไทยถึงจะยกระดับให้เพิ่มขึ้นไปทัดเทียมกับต่างประเทศในอาเซียน
ค่ะ
ครับ
บ้านเราสิงคโปร์ยังคงครองแชมป์เบอร์หนึ่งนะคะแต่ว่าไทยเราพอไปเปรียบเทียบหล่นลงมาเกือบจะทุกระดับในการจัดอันดับเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ ตอนนี้
พออืมเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ ก็หลายคนอาจจะน่ากังวลใจ
ค่ะ
เขาก็เริ่มมีแนวคิดแล้วเหมือนกันนะคะ บอกว่าจุดแก้ปัญหาคืออาจจะควบรวมควบรวมดีไหมระหว่างโรงเรียนขนาดเล็กสองโรงเรียน แล้วเอามารวมกันนะคะ จะได้มีแนวทางการบริหารที่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน
คืออยู่ละแวกเดียวกันแล้วมารวมกันจะ
ครับ
ค่ะ
ได้แชร์กันเรื่องของคุณครูไม่ขาดแคลนด้วยนะคะ
ค่ะ
อุปกรณ์การเรียนการสอนอาจจะใช้ร่วมกันได้แต่ว่านี่เป็นเพียงแนวคิดถึงตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้ค่ะ